พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมารี ทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือมา
หนูกินเลยนะหนูแบบมือหนูหยิบหนูกินปกติเลย
นี่จะน่าเสียบ
อันนี้ครูแต่นะคะ นี่ประจำจุด <laughs> ตรวจเอ้ยนะ จุดตรวจที่2นะคะ ตอนนี้ก็มีนี่ค่ะ ลูกน้องมานั่งรอ มุมนั้นก็มี นี่ครูนัทนะคะ อีกคนนึงอยู่ประจำด้วยกันทุกคน คือเขาคัดหน้าตาแหละ เราดู <laughs> เขาคัดหน้าตานะคะ นี่เราได้มาอยู่จุดตรวจที่2ตอนนี้กำลังกินข้าวนะคะ นี่โรงเรียนก็มีไข่ต้ม มีแจ่วบอง ข้าวเหนียวให้นะคะ อันนี้เรา แล้วก็มีไก่ทอดตัวนี้ค่ะ อันนี้ option เสริมเราหามาเพิ่ม และก็มีขนมด้วย น้องแฟนเหลือไหม
ไม่ค่ะ
อันห่ออันห่ออันนี้ให้มันตัวละหน่อยมันติดเขาบ่ มันหาติดกับอันนี้ นั่งลง
บ่อิ่มบัดนี้ <laughs> เอาอีกเอาอีก
Sit down please โอเค แล้ว
<laughs> อ้าวพอดีขี่รถมา <laughs> ลงพระท่านแล้ว
กินข้าวน้ำเด้อนี่ทำไงนะ ได้บ่ อุตส่าห์บ่เห็นอันลายได้นี่มันยังมีเนื้อย่างอยู่
น้ำมันโคก้นเด้อค่ะ
จ้าเท่าใดกว่าจ้า6บอก6จ้า จ้า เนี่ยหาเนี่ยห้องหามันบอกกินมาเนี่ย เอานี่เอานี่นี่นี่ตัวน้อยมานี่ลูกเอา
อันนี้นี่
ตัวนั้นมาสองตัวนั้นนี่ เอาให้กินเออเอาตัวนี้กิน
อุ้ย ไม่ได้กินจังไม่ได้กินแต่เขา
เมื่อตะลุกมาเด้อบัดนี้เด้อ
ว้ายการยากกันบ่ได้กินซ้ำ
โอ้ยตัวนั้น ตัวนี้แม่คือ แย่งงูว่ะ
พอแล้วพอแล้ว
มาแล้วลูกมาแล้วเด้อบัดนี้
หล่อนใช้อำนาจการ
เมื่อ
เอาที่มันเหลือ
เป็นความเร็วเหรอ เอาบ่ได้กินอี
อันนี้พี่สิเอาบักแตงคุยอันนี้อยู่ เมื่อ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปบัดนี้ ไปลูกไปหมดแล้ว ไป
ข้างหลังข้างหลังใส่
ทั้งหมดแถวตรง
เดี๋ยวข้างหลังยังเล่นไม่งามอยู่เลยลูกข้างหลังอ่ะฟังในหมู่สั่งลูก
ทั้งหมดจะแถว
ตั้งศอกซ้ายขึ้นถ้าจัดแถวน่ะ หนูทำไมไม่ตั้งศอกซ้ายขึ้นลูกหนูน่ะ
หมดแถวตรง
ตรง
ปริยาอาวุธ หมู่สมมีสมาชิกทั้งหมด20 นายพร้อมที่รับการทดสอบนะครับ
เอามือลงก่อนปุ๊บก้าวขึ้นไปครับ เอามือขึ้นอ่ะ
มือลง
เอาเพลงอะไร
เอา
เอาก็มาเห็น
เดี๋ยว
ต้องพร้อมกันนะ
ผู้มาขึ้นกันไกลกับลักสิถึงเชือดนี่ล่ะ
กูจะได้กินต้มไก่นี่ล่ะ
แค่เหลือกินต้มไก่ล่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ทำทุกคนลูกแล้วก็ ตั้งใจทำไม่งั้นจะได้เต้นอยู่นี่แหละประมาณ 3-4 รอบเนี่ยก็สีแล้ว
แมนที่บ่หอโรงเรียนเป็นนี้
บ่หอดเด้อ
ไกลอยู่เด้อ
นะพร้อมกันทีเดียวแค่รอบนึงให้ผ่านไปเลยโอเค1 2 3 ย่างถูกเขามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆไปอีกรอบนึงไก่ย่างถูกเขาไก่ย่างถูกเขามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นะคะ เอกดัง นักเรียนก็อาจจะมอบหนูอาจจะมอบหมายให้รองหัวหน้า ให้คนอื่น สามเล่มด้วยก็ได้ลูก
บอกเจ๊
หมู่ผสมทั้งหมดจัดแถว
เอาแต่แถว
ในหมู่กลุ่มนี้เสียงดังฟังชัดดีเว้ย
ต้องหมู่มาแล้วสอง
หมู่ผสมทั้งหมดนิ่ง วัทยาวุฒิ หมู่ผสม มีสมาชิกทั้งหมด 29 นาย พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ เรียบอาวุธ
โอเคค่ะก็ยินดีต้อนรับสู่จุดตรวจที่2นะลูกนะจุดตรวจนี้เป็นจุดตรวจเกี่ยวกับการขับร้องดนตรีและแสดงท่าทางประกอบ ก็ตามชื่อเลยนะคะเพราะฉะ ฉะนั้นโจทย์ของจุดตรวจนี้ก็คือให้ทั้ง 4 หมู่ผสมนี้นะคะ เลือกมา1เพลง เพลงอะไรก็ได้ ไก่ย่างช้างตรงต่อเวลาหรือท่าทองซาวอะไรก็แล้วแต่เธอ แล้วให้เต้นประกอบเพลงนั้นด้วย ทั้งร้องทั้งเต้น ถ้าพร้อมเพรียงกัน นะคะ แล้วก็เข้มแข็งเสียงดังฟังชัด นะคะ1รอบก็ผ่าน แต่ถ้าทำไม่ผ่านนั่นเองก็จะได้เต้นอยู่งั้นแหละ4รอบ5รอบนะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือตั้งใจทำรอบเดียวก็เสร็จ นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ส่งไม้งามมา ส่งไม้งามมาแล้วก็รวมไม้งามไว้ลูก ส่งไปทางขวาก็ได้ แล้วก็รวมก็ตั้ง กันไว้
หมู่ผสมทั้งหมดตรง ไก่ย่างถูกเผา3 4ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเปรียบมันกระโดดไม่เสียบมันกระโดดไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวารอจริงๆรอจริงๆรอจริงๆ
โอเค
ได้เลย หมู่ผสมจัดแถว ตรง พัทยาวุฒิ หมู่ผสมขอขอบคุณครับ
ว้าว ภาษาจีน
เอาสีจักสีจักสีจักสีเนาะ
ตรง เรียบอาวุธ ขวาหัน หน้าเดิน
พี่ๆนะก็อาจจะต้องควรจะเดินไปหลังดูน้องอะไรด้วยนะลูกนะดูแลน้องนะลูก
โอ้ยผ่านมาแถวกลางก็ได้ ปล่อยจากน้ำ
ว่าเต้นดีก็ยังไงนะแถวกลางนะ
เขาจะเจอกันดีเขาจะเจอกันดี
น่ารัก พี่ว่าม.1อ่ะตาค่ะ คือม.1เนี่ยน่ารักสุดแล้ว
เพลงนี้ แค่นี้แหละ
ซ้ำนี่ล่ะ
เห็นมันแข็งแข็งก็นี่
เอาเขาคือมาแล้วสิไม่ได้ไปติดประที่นี่
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นแล้วก็ทำท่าทาง
ลุกขึ้นแล้วก็ทำท่าทาง
กูจะตายเขาก็เรียนซื้อเต้น
เต้นให้มันมีแห้งปล่อย
บ่มีแห้งว่าปล่อยเพราะว่าบ่มีแห้งงานต่อแล้วก็ต้อง เอาไว้นี่
สองรอบสองรอบ พร้อมยังไม่พร้อมกระทำกูพร้อมเลย3 4ฉันอยากจะบินบินไปให้ถึงดวงจันทร์ตาบอกกับฉันว่ามีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ เอาไว้ในครัวเห็นไหมนี่เธออย่ามองมัวเลยนะกระต่ายไม้จันทร์อีกรอบ ฉันอยากจะบินบินไปให้ถึงดวงจันทร์ ตาบอกกับฉันว่ามีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ เอาไว้ในครัวเธออย่ามองมัวเลยนะกระต่ายไม้จันทร์
ยินดีต้อนรับสู่จุดตรวจที่ 2 นะคะ จุดตรวจนี้จะเป็นการขับร้องดนตรีและแสดงท่าทางประกอบ เพราะฉะนั้นเองก็จะต้องตามชื่อจุดตรวจเลยค่ะ ร้องเพลงและเต้น ร้องเพลงและเต้น เพราะฉะนั้นให้เลือกมาหนึ่งเพลง จะเพลงอะไรก็ได้แม่ห่างมหาเสน่ห์ สัญญาปากคอนกุหลาบแดงเอียงกะแล้วแต่พวกเธอนะหรือจะเพลงไก่ย่างเพลงช้างท่าทองสาวเธออะไรกะแล้วแต่เธอ เลือกมาหนึ่งเพลงแล้วก็เต้นพร้อมกันทุกนายถ้าพร้อมเพรียงแข็งแรง เสียงดังฟังชัด แล้วก็เต้นด้วยกันทุกคนครูจะปล่อยเดินทางต่อเลยนะคะ ไก่ย่างง่ายๆง่ายๆนี่แต่ว่าคันบ่เต้นทุกคนกับบ่ปล่อยนะ บ่ปล่อยนะ ผู้สิย่างมึงเลย อ้าวหมู่ผสม หมู่ผสม ทั้งหมดตรง ไก่ย่าง
3 4
ไก่ย่าง3 4ไก่ย่างถูกเขาไก่ย่างถูกเขา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงร้อนจริง รอบหนึ่งไก่ย่างถูกเขาไก่ย่างถูกเขา
มันจะโดนไม้เสียบ
มันจะโดนไม้เสียบ
เสียบตูดซ้าย
เสียบตูดขวา ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงเอาปรบมือตัวเองหน่อย โอ้ยเอา
ไปเลยครับ
รอบกองไฟได้มือนี่ผู้สิถาม
สมข่าวขอบคุณครับ กวางสาวเทียบอาวุธ
ถือไว้เลยถือไว้เลย
หัวหัน
เลิกก่อน
ไป
ไม่ได้ใจละขอได้ละ
โอ้ไก่ย่างซึ่งมีหาวดิเว้ย
อยากกินอยู่ครับหนัก
เปลมาเล่นถึงอยู่บ่เปลมาเล่นถึงอยู่บ่
ว่าหนักกองไส้มือแรกนะครับ
ค่ะ
ลืมเงินผมออก
เขาเอื้อนรอบกองไฟบ่แม่นหนากองไฟ